เข้าวัดฟังธรรมไหว้พระเช้าค่ำทำความดี
นะโมตัสสะภะคะวะโต
ภาวนา
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ
หาความสุขี สร้างบารมีไม่ให้หม่นหมอง
ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ทำใจเป็นกลาง
นะโมตัสสะภะคะวะโต
ปล่อยวางในสิ่งยึดครอง
อะระหะโตสัมมา
แจ่มใส
สัมพุทธัสสะสุมาภันเตภันเตสังโฆ
ในธรรมเรื่องรอง เมื่อแสงสีทองได้ส่องใจ
ขอขอจงฟังข้าพเจ้าปฏิทานสังฆทานังหรือว่าสังฆทานนี้
ฝึกภาวนาหาความสุข
และขอบรรดาญาติโยม
ครับลำดับต่อไปนี้
เย็น กันเถิดนะ
เป็นเวลามงคลชีวิตของทุกๆท่านที่ได้มาร่วมกันทำบุญในวันนี้
นี้โลกสับสน มายา กิเลสตัณหาพาให้วุ่น
ขอทุกท่านได้โปรดตั้งจิตเป็นสมาธิ สดับฟังพระธรรมเทศนา
ไม่ช้าก็แก่เจ็บ
โดยพระมหาราเชน เป็นองค์ธรรมกถึกแสดงธรรม
ทางใจ
ด้วยความสงบนะครับ
ฝึกกันเอาไว้จะได้
ลมมาจะโลกาธิปติสหัมปติจะอัญชลีอันติวลังอายะจทา สันติทัตตาปรชกชาติกา เทเสสุธัมมังอนุกัมปิมังปะชัง
สิริสุขพระพุทธศาสนายุการ นับจำเดิมแต่วันปรินิพพานมาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานั้น บัดนี้ร่วงใน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พระพรรษา ปัจจุบันสมัยสุรทินที่ห้ามิถุนายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ญาติโยมพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย จะพึงกำหนดนับแห่งวันปรินิพพานขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็มีโดยประการฉนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กัมมุนาวัตติโลโกตีติ ณ บัดนี้ อาตมภาพ จะได้แสดงพระธรรมเทศนาต่อจากวันพระที่แล้ว วันพระที่แล้วได้กล่าวถึงเรื่อง พระเจ้าอาชาติศัตรู เกิดมาใหม่ๆ พระเจ้าพิมพิสาร ก็มีความรัก พระโอรสเป็นอย่างยิ่ง ทั้งทั้งที่โหรหลวง ได้พยากรณ์ไว้ตั้งแต่ เจ้าอาชาติศัตรูนี่ถือปฏิสนธิใหม่ๆว่า เด็กที่ปฏิสนธิ ในท้องของพระนางเวเตหิพระบรมราชินีนี้ เป็นผู้ชาย แล้วจะเป็นลูกที่ฆ่าพ่อ จะทำปิตุฆาต โหรหลวง ได้พยากรณ์อย่างนั้น พระเจ้าพิมพิสารไม่เชื่อ กลัวว่าพวก โหรหลวงนี้หรืออมาตย์ทั้งหลายนี้ จะ คิดคดทรยศ เพราะว่าเราได้ลูก มานี่ เรียกว่าเป็นบุญเหลือเกิน ได้บอกว่าลูกที่เกิดมาในท้อง วันนี้เนี่ย จะ เป็นลูกที่ทำปิตุฆาตเป็นผู้ชาย พระเจ้าพิมพิสารไม่เชื่อแต่พระนางเวเตหิ พระบรมราชินี ทรงเชื่อ พยายาม หายาที่แรงๆกินเข้าให้แท้งก็ไม่แท้ง ผลที่สุดออกขอพระบรมราชานุญาตพระบิดาคือพระเจ้าพิมพิสารออกส่งมา พระเจ้าพิมพิสารก็อนุญาต พระนางมีความประสงค์ว่าออกส่งมาเนี่ยควบมาให้เร็วและจะทิ้งตนลงจากหลังมาจะให้แท้งลูก ผลที่สุดทำอย่างนี้ก็ไม่แท้ง จนกระทั่ง ถึง เจ้าชาติศัตรูนี่ ประสูติออกมาเป็นผู้ชาย พระเจ้าพิมพิสารโอ๋ลูกมาก เพราะว่าได้ลูกผู้ชายคนแรก วันหนึ่งพระพุทธเจ้าเสด็จเข้ามาเยี่ยมใน พระ ราชนิเวศ พระเจ้าพิมพิสารก็อุ้มอชาตศัตรูนี่ นั่งบนพระในพระเพลาคือในตัก พระเจ้าพระพุทธเจ้าทรงทอดพระเนตรเห็นแล้วแต่วิสัยพระพุทธเจ้า ไม่ตรัสตรงๆรู้แล้วว่าเด็กนี้ลักษณะนี้ เกิดในวันนี้ จะทำปิตุฆาต แล้วก็ ไม่ได้บอกตรงๆเพียงแต่เล่าว่า มหาโพธิ ได้พระโอรสออกมาแล้วเลี้ยงให้ดี เลี้ยงดูให้ดีอบรมให้ดี มันมีเรื่องมาแล้วในอดีต เล่าถึงเรื่อง ที่ พระโอรสของ พระเจ้าแผ่นดินองค์หนึ่ง ผลที่สุด เด็กคนนี้ก็ จะได้เป็น พระมหากษัตริย์และก็ต่อไปพระมหากษัตริย์องค์นี้จะมีพระโอรส พระโอรสก็จะทำปิตุฆาต เล่านิทานผูกบนไว้ตั้งสี่บท บทที่หนึ่งว่า หนู ในที่มืด มันจะร้องรู้จักแกลบ ว่าไหนข้าวสารมันจะเลือกแต่ข้าวสารไม่กินแกลบ ดังบาลีว่าวิธิสะอุนตุรานังทุสร้างทุสร้างวิวัจจิตวาดันดุลังปณะขาทะเล เอ่ในบทแรก นี่พระพุทธเจ้าเล่าถึงเรื่องอดีตประวัติของพระเจ้าแผ่นดินที่อาจารย์เขาผูกบทไว้ ต่อมาอีก พระพุทธ กล่าวว่าเมื่อพระโอรสประสูติออกมาแล้วจนกระทั่งได้สิบเก้าปีเด็กอายุสิบเก้าปีเนี่ยอารมณ์รุนแรง นะ ความวุ่นวายโดยเฉพาะ ไม่ค่อยถูกกับบิดา เด็กอายุสิบเก้าปีนะ เพราะว่ามักจะไม่ค่อยจะถูกชะตากับพระบิดา เมื่อ อาจารย์ก็บอกว่า ถ้าหากว่าโอรสนี้พออายุสิบเก้าปีวันแรกเนี่ย ให้เวลารับเสวยพระกยาหารให้ว่าบท ที่กล่าวแล้วนี่ นะ แล้วก็ จำไว้ให้ดีจะปลอดภัยถัดจากนั้นมาอีก เจ็ดวัน จะออกท้องพระโรง ให้ว่าบทอีก บทหนึ่ง ซึ่งแปลความเป็นไทยว่า ข้อที่เจ้าไปกระซิบกระซาบกันในป่าก็ดี ที่กระซิบกระซาบปรึกษากันในบ้านก็ดี ข้อนั้นเรารู้หมดแล้วดังบาลีว่า ยามันตมะอรัญญเมอรัญเย อรัญญสมิงยาจะคันคาเมจกนิกา เอตังติวิธิตัมมยาเอ เอตังวิธิตังมยานี่ว่าเป็นภาษาบาลี ทีนี้บทต่อไปว่า ถัดจากนั้นไปจะขึ้น ชั้นพระ พระราชมณเฑียรข้างบนพอถึง พระทวาร ให้ว่าบทอีก นะ บทนี้แปลเป็นภาษาไทยว่า ธรรมดา ลิง ตัวผู้ เวลามีลูกของมันเป็นตัวผู้นะ มันจะเอาฟันของมันเนี่ยกัดอวัยวะพืชของลูกเพื่อไม่ต้องการให้แย่งตัวเมีย อืม ถึงบาลีว่า <coughs> ธัมเมนะปิตาปุตตสะมคโตหดรัตเทวะดันเดหิทันเดหิมลมัชชิตานี่แปลพูดเป็นภาษาบาลี ทีนี้ถัดจากนั้นไปอีกเจ็ดวันจะขึ้นบรรทม พอถึงเตียงบรรทมอย่าเพิ่งขึ้น บรรทม พอถึงหน้าเตียงแน่ให้ว่าบนอีก มนนี้ ว่าเป็นภาษาไทยว่า เจ้าดิ้นรนเหมือนอย่างแพะตาบอดอยู่ในไร่พันประกาศ แม้ที่เจ้านอนอยู่ใต้เตียงเรานี่เราก็รู้แล้วนะแหมมันตรงเพี้ยเลย บาลีว่า ยะเมตังปริสะสัพพติ อัจฉกาโนวสาสเป โยปายังเหตโตเทติเอตัมปิวิตังมยาแน่ บทสี่บทนี้ ถ้าจำไว้ให้ดีเขาเรียกว่าคนที่เป็นพ่อนะ ท่องมนต์นี้ไว้ให้ดีทั้งสี่บทนี้กันลูก ทรยศ คันกันลูกทำปิตุฆาต นะ พระพุทธเจ้าแสดงให้พระเจ้าพิมพิสารพระเจ้าพิมพิสารก็ฟังฟังไปนั้นไม่ได้สนใจ จนกระทั่งอชาตศัตรู อายุได้สิบเก้าปี ได้คิดคดกับ พวกอำมาตย์ที่ จะแย่งราชสมบัติยุยงให้อชาตศัตรูนี้ฆ่าพระเจ้าพิมพิสารเพื่อจะได้เป็นพระเจ้าแผ่นดิน ผลที่สุด ทำโดยวิธีต่างๆทั้งสี่อย่างนี้เหมือนกันที่พระพุทธเจ้าเล่านิทานให้พระเจ้าพิมพิสารฟัง อชาตศัตรูทรมานพระเจ้าพิมพิสารเนี่ย แสนสาหัส ตรงนี้มันอยู่ใน ประโยคพตสี่ในมงคล โอ้ย ไปแปลตรงนี้แล้วเศร้ามากเศร้าเหลือเกิน นะ จนกระทั่งว่า พระนางเวเทหินั่น เสียพระทัย เมื่ออชาตศัตรูทรมานพระเจ้าพิมพิสารจนกระทั่งถึงว่า สิ้นพระชนม์แต่ว่าในขณะนั้นแปลก เจ้าชาติศัตรูนี่ก็ มีโอรสประสูติในวันที่พระเจ้าพิมพิสาร สิ้นพระชนม์ พวกอำมาตย์ทั้งหลายพอรู้ข่าวอย่างนี้แล้วก็ มากราบทูลให้ เจ้าชาติศัตรูว่าพระองค์ได้พระโอรสแล้ว นะ อำมาตย์ทั้งสองพวกเลยเดินมาก็ถึงมาพบกันกลางทาง นะ ทีนี้อีกคนหนึ่งจะไปกราบทูลว่าพระเจ้าพิมพิสารสิ้นพระชนม์แล้ว อีกคนหนึ่ง ก็จะกราบทูลว่า พระเจ้าชาติพระองค์ได้พระโอรสแล้ว ทีนี้อำมาตย์ทั้งสองพวกนี้จะปรึกษากันเราจะเอา ความตายหรือความเป็นมาบอกก่อน ทีนี้ตกลงกันบอกว่าให้เอาความเป็นคือว่าบอก เจ้าอชาตศัตรูว่าพระองค์ได้โอรสแล้ว นะ มาบอกพระเจ้าชาติศัตรูพอรู้ว่าตนเองได้โอรสโอ้ปลื้มใจ ดีใจมาก แล้วในขณะนั้นอำมาตย์ที่ไปบอกว่าพระเจ้าพิมพิสารสิ้นพระชนม์แล้ว พอบอกอย่างนั้นพระเจ้าศัตรูรู้เข้าเสียพระทัย เสียใจมาก พอพ่อตายไปแล้วในวันที่ตนเองได้ลูกผู้ชายเลย เลยก็ เสียใจมาก ไปถามพระมารดาคือนางเวเทหิ ว่าตอนที่ตน เป็นเด็กเด็ก สมเด็จพ่อมีความรักอย่างไรบ้าง พระนางเวเทหิบอกว่า โอ้พ่อเนี่ยมีความรักเจ้ามาก ในการครั้งหนึ่งเสี้ยน ตำที่หัวแม่เท้าเนี่ย เป็นหนอง ทรมานแม่นี่นำขึ้นไป หาบิดาบิดาเห็นเข้าอย่างนั้นเห็นหนองที่หัวแม่เท้าของ ลูก เลยเอาพระโอษฐ์คือปากนี่ดูดลูดดูดเลยดูดหนองนี่ออกเลย แล้วแทนจะถมไม่ถมกลืนเลย เจ้าพระพระเจ้าสุดรู้อย่างนั้น ทุรนทุราย นะ ว่าเรานี่ทำกรรมมากซะแล้ว ต้องตกนรก ทรมานบิดาให้ถึงแก่ชีวิต พอ ค่ำเข้า อยากจะไปหาพระพุทธเจ้าก็ไม่กล้า เพราะตนเองก็ไม่คุ้นเคย พวกอมาตย์ทั้งหลายก็ทูลให้ไปหาครูทั้งหก อาชิตเกตกำพลพระหุตกายนะ และอาอานิครนนาถบุตรอันนี้ให้ไปหา เจ้าชาติศัตรูก็เฉยไม่อยากจะไป เลยก็ ถามหมออาชีวก ว่าอาชีวก ทำไมท่านนิ่งอยู่ได้นะไม่บอกบ้างว่าเราจะควรไปหาใคร หมอชีวกบอกว่า ข้าพระพุทธเจ้าเห็นว่าควรไปหาพระพุทธเจ้า จะได้ คลาย ความทุกข์ ที่พระองค์เสวยอยู่นี้ เสวยทุกโทมนัสมาก ทีนี้ก็ให้หมออาชีวกนำไปในขณะนั้นพระพุทธเจ้าประทับอยู่ที่ สวน ชีวกรรมวันคือสวนมะม่วง ของหมอ อาชีวก หมออาชีวกเป็นมัคคุเทศก์นำไป พระเป็นร้อยๆนะอยู่ในที่สวนกัมพวันพอมืดนะนะ เงียบกริบเลย ไม่มีซุ้มไม่มีเสียงอะไร อาชาติศัตรูตกใจบอกเอ๊ะหมอโกมารภัจนี่จะมา จะทำให้เรา ตกอยู่ในอำนาจของคนที่จะคิดคดทำร้ายเราเลยถามอาชีวก เจ้าไม่ได้ลวงเราเข้ามาเลย ที่นี่ เห็นว่าพระอยู่ตั้งเป็นร้อยร้อยตั้งสี่ห้าร้อยเห็นไม่มีเสียงเลย หมอชีวกบอกว่า พระพุทธเจ้าพระองค์โปรด เสียงเงียบ ไม่เสียงอึกทึกครึกโครมนั่นพระพุทธเจ้าประทับอยู่ที่ท้องพระโรงกลาง นะ ที่มี จุดไฟไว้แดงๆอย่างนั้นแหละปึ๊บปึ๊บปึ๊บเข้าไปหาเถิด เจ้าชาติศัตรูก็ความ ไม่คุ้นเคยกับพระพุทธเจ้า ก็หวั่นใจที่ตนเองได้ทำปิตุฆาต เข้าไปหาพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็ได้แสดงธรรมให้ฟัง ทำกันที่พระพุทธเจ้าแสดงให้ชาติศัตรูคือว่าสามัญญสามัญญผลสูตร เรื่องเกี่ยวกับศีลสมาธิปัญญาเนี่ยแหละ ผลที่สุดเจ้าชาติศัตรูก็ฟังสามัญญผลสูตร ฟังแล้วก็ได้ความเลื่อมใส แล้วก็ทูลลากลับ พอเจ้าศัตรูทูลลากลับพระพุทธเจ้าเรียกพระทั้งหมดนะให้มาประชุม กันที่ สถานที่พระองค์แสดงสามัญญผลสูตรให้ เจ้าอาชาติศัตรูฟัง บอกว่าภิกษุทั้งหลาย กษัตริย์องค์นี้ เสื่อมแล้ว ถ้าเธอไม่ได้ทำปิตุฆาตได้ฟังธรรมเทนาเทศนากันนี้ จะได้ มรรคผลอย่างใดอย่างหนึ่งในสี่อย่างนี้คือโสดาปัตติมรรคโสดาปัตติผลสกทาคามิมรรคสกทาคามิผล อรัตตมรรคอรัตตผลอย่างใดอย่างหนึ่งต้องได้แต่ว่า เป็นกรรมจัดรอน เพราะ พระองค์ไปทำปิตุฆาต ไม่มีทางจะบรรลุคุณธรรมอันนี้ ผลที่สุดเวลาสิ้นพระชน ก็จะต้องไปตกอเวจีเอามหานรกแต่ว่าอาชาติศัตรูไม่ตกอเวจีนะไปตกอยู่ที่โลหะกุมพี นรกชั้น หนึ่งซึ่ง ตื้นขึ้นมาจากอเวจีเพราะว่าได้ เข้าถวาย ตัวต่อพระพุทธเจ้าได้แสดงธรรมได้ฟังธรรมของพระพุทธเจ้าได้เกิดความเลื่อมใสในพระพุทธเจ้า ผลกรรมนั้นก็เบาลงมาหน่อยแทนที่จะไปตกโลหะอเวจีก็ตกที่โลหะกุมพี ขณะนี้ ยังอยู่ในโลหะกุมพีนะ มันไม่ใช่น้อย อเวจีนะโอ้โหไม่รู้ตั้งกี่แสนกี่กับ โลหะกุมพีก็นานนักหนา แต่ว่าพอพ้นจาก โลหะกุมพีนะ พ้นจากโลหะกุมพีนะพระพุทธเจ้าพยากรณ์ไว้ ว่าเจ้าศัตรูนี้จะได้เป็นพระพระเจกพุทธเจ้าองค์หนึ่งในอนาคต เพราะก็ได้ฟังธรรมของพระองค์ ได้มอบกายถวายชีวิตให้กับพระองค์เลื่อมใสในพระองค์ เนี่ย ในเรื่องของ เด็กที่อายุสิบเก้าปีนิยม ไม่ว่าลูกใครถ้าลูกผู้ชายนะนะต้องระวัง อารมณ์มันรุนแรง ไปคบเพื่อนคบอะไรเนี่ย แล้วบางที จะทำให้ พ่อแม่ได้รับความทุกข์ความโดยเฉพาะผู้ที่เป็นพ่อ เนี่ย แล้วก็มักจะ ไม่ค่อยถูกชะตาชีวิตกับพ่อ เด็กอายุสิบเก้าปีนี้เหตุนั้นต้องระวังต้องถาม คนที่มีลูกผู้ชายเนี่ย ถามดูก็รู้ว่าเป็นไงลูกพออายุสิบเก้าปีเป็นไงบ้างเขาจะบอกได้ดี นะเพราะเป็นอารมณ์รุนแรง ขณะนี้ก็พระสงฆ์องค์เจ้าได้ทำภัตกิจเรียบร้อยแล้ว ยังไม่จบนะมันเรื่องยาว นะ ขอไว้โอกาสต่อไป ในที่สุดนี้อาตมา ขออ้างเอาคุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพระพุทธธรรมพระสงฆ์ จงมา ตั้งอยู่ในกมล สันดานของทุกท่าน ให้ปกปักรักษาคุ้มครองปราศจากทุกข์ปราศจากโศกปราศจากโรคปราศจากภัย ประสงค์สรรพกุศลใดขอไม่เหลือวิสัยที่จะพึงมีพึงได้ขอให้สรรพกุศลนั้นจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จ ขึ้นชื่อว่าความทุกข์ความยากยากจนข้นแค้นแม้แต่นิ้ว แม้แต่นิดเดียวขอจงอย่ามาแผ่วพาน ขอให้ทุกทุกท่านจงเจริญด้วยจตุพิธพรชัยทั้งสี่ประการคืออายุวรรณะสุขะพละ มีปฏิภาณคุณสารธรรมสารธนสารสมบัติโดยทั่วกันทุกทุกท่านทุกๆคนเทอญเอวังก็มีด้วยประการฉนี้
สาธุ
เข้าวัดฟังธรรม
ขอเรียนเชิญแม่ประภัยเป็นผู้แทนอาราธนาถวายดอกไม้
ไหว้พระเช้าค่ำทำความดี
และจตุปัจจัยแด่คุณธรรมประเป็นผู้แสดงธรรม
ภาวนา หาความสุขี สร้างบารมีไม่ให้หม่นหมอง ทำใจเป็นกลาง
ไปรับพรข้างหลังไปรับพรพร้อมกัน
ปล่อยวางในสิ่งยึดครอง
ตอนนี้พุทธเจ้าจะ
แจ่มใสในธรรมเรื่องรอง
ทำพิธีถวายเรื่อง
เมื่อแสงสีทองได้ส่องใจ
จิตอุทิศผล
ฝึกภาวนาหาความสุขเย็นกันเถิดนะ
บุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาล
หนีโลกสับสน มายา กิเลสตัณหาพาให้วุ่นวาย
ถึงบิดามารดาครูอาจารย์
ชีวิตเกิดมา
ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกัน
ไม่ช้าก็แก่เจ็บตาย รีบหาความสุขตั้งใจ
คนที่เคยรู้จักและรักใคร่
ฝึกกันเอาไว้จะได้ปล่อยวา
ขอจงได้ในกุศลผลของฉัน
ง ทุกลมหายใจ เข้าออกบอกใจ
ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน
ให้รู้ ชีวิตเหลืออยู่ทำดีมากพอหรือยัง
ขอทุกท่านได้กุศลผลนี้เทอญ
ทบทวนผ่านมา
ก็ขอ รับพร
กี่คราที่เคยพลาดพลั้ง
ที่กุศลอีกครั้งหนึ่ง
กี่คราวที่หวัง
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง
สมดังใจไม่บ้างไหม
เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ
เข้าวัดฟังธรรมน้อมนำจิตใจให้ใจ
อิจิตังปฏิตังตุยหังขิปเมวะ
เย็น ทุกอย่างที่ม
สีมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา
และที่เป็น สร้างความลำเค็ญให้แค
จัน่โทปนรโสยถา
ไหน
มณิโชติระโส
ไม่นานก็หาย
ยถา
สุดท้ายก็แค่เชื่อไฟ มั่นคงนั้นคือความตายความหมายแห่งสัจธรรม ทุกลมหายใจ เข้าออกบอกใจให้รู้ ชีวิตเหลืออยู่ ทำดีมากพอหรือยัง ทบทวนผ่านมา กี่คราที่เคยพลาดพลั้ง กี่คราวที่หวัง สมดังใจไม่ บังไหม เข้าวัดฟังธรรมน้อมนำจิตใจให้ใสเย็น ทุกอย่างที่มีและที่เป็น สร้างความลำเค็ญให้แค่ไหน ไม่นานก็หาย สุดท้ายก็แค่เชื่อไฟ มั่นคงนั้นคือความตาย ความหมายแห่ง สัจธรรม